ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพอดีเซียนจากอำเภอหนองกุงศรีนะครับ ก็ยังสงสัยอยู่ว่าเกมที่แล้วที่แพ้มานะครับคราวนี้ขอแก้ตัวครับไฟล้างตา ขอล้างตาอีกไฟครับอีกไฟ ครับ เซียนหนองกรุงศรีนะครับ หมากหงายนะครับหมากหงาย ส่วนที่เซียนบรบือ หมากคว่ำนะครับ อันนี้เป็นการเป็นไฟล้างตานะครับ เป็นไฟล้างตา ก็ล้างให้ตาสะอาดนะครับ <laughs> ที่ดูแล้วสงสัยอยู่นะมันเป็นยังไงนะครับ คือจับต้นชนปลายยังไม่นะสนามใหม่เมื่อสักครู่นะครับ ก็เลย ทำให้ นะครับ นี่ครับ โอ้โห ต้องหาทาง ออกแล้วนี่ ชุบ อ้าวอ้าวอ้าว นั่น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 แต่ เอาแล้วคราวนี้เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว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 แล้วแล้วเร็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 ว ครับ ครับครับ เธอเดี๋ยวไม่ให้ขยับเลยวะเฮ้ย เกมที่หนึ่งนี้ โอ้เขามาดี เขานี่มาดีมากเลย น้องสวงมาดีมากน้องสีเอาจริงๆว่าโอ้จริง น้องสีมาดีมากเลยครับ โอ้น้ำห่างกันยอมตานี้อาจารย์เนี่ยตานี้ได้ตาที่หนึ่งเกมที่หนึ่งนะครับที่เซียนน้องสีขึ้นนำครับขึ้นนำเซียนจากบรบือไฟล้างตา เกมที่สองครับ เกมที่สองเป็นไงเซียน หนองสวงหนองกรุงศรีแล้วครับนำไปแล้วเกมที่หนึ่ง อันนี้ในไฟล้างตานี่นะครับ ลุยโอ้โห แบบนี้ก็สวยนะครับแบบนี้ครับแต่ว่า ความสวยงามของหมากฮอตอยู่ตัวนี้ครับ ตับนี่ ตับตับตับนี่ครับชัดเจนนะครับ <laughs> เนี่ยโอ้ โอ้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  โอ้โอ้ ต้องรีบออกเนอะ ต้องรีบปลีกตัวนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะฆ่า นะครับ เดี๋ยวเขาจะฆ่า นะครับ ไปตรงนี้ เซียนจากบรบือได้เปรียบมากๆครับเกมนี้ เพราะว่า ได้เปรียบมากๆแล้ว หมดตัวแล้ว ครับไง ชับนี่ ชับชับโอ้โหนี่ครับเกมนี้สวยงามมากครับเซียนจากบรบือเป็นฝ่าย ชนะนะครับเสมอกันเลยแล้ว 1-1 ครับ เกมที่3ครับ ไฟล้างตา ไฟล้างตานะครับ เอาให้กันให้ฉ่ำตาเลยนะฮะ ไฟล้างตา <coughs> ไฟล้างตาไฟล้างตา เกมที่3 <coughs> อะไรจึง บี้ขนาดนั้นนะ อ้าว แน่นเพี้ยเลยแน่นเทะเลย แน่นจริงๆแน่นจริงๆจะมีทางไปขนาดไหนเนี่ยนะ <laughs> มันแน่นจริงๆ ให้ได้เดี๋ยวทางกิน2 3 4 5มันฟรี มันฟรี เอาไปนี่ก่อนอ่ะ มันมีที่ไปเท่าไหร่ อยากเป็นไฟล้างตา ไฟล้างตาไฟล้างตา โอ้โหโห โอ้โห โอ้โหโอ้โห <laughs> อะไรวะ อะไรปานนั้น อะไรปานนั้น ถล่มทลายเลยเนี่ยถล่มทลายเลย เล่นถล่มทลายเลย ชับ ถล่มทลาย เหมือนสายฟ้าฟาดเลย กินกันละเนระนาดตัวนี้ ทับโอ้โห กินสองเลยเหรอ ละเนระนาดแล้ว ไปนี่ดีกว่าไป ละเนระนาดละเนระนาด อู้อู้ อู้ อู้ ครับ กินตัวนี้
เนาะ
ตายตายตาย
โอ้บ่หมด
หอดบ่ เอาหมด <laughs> จะเอาให้หมดเลยเหรอ
เดี๋ยวเกิดบ่หมด
เอาให้หมดเลย เอาให้หมดเลยเหรอ ชับชับชับโอ้ยสุดยอดอาจารย์ <laughs> นี่สุดยอดเลยเซียนจากหนองกรุงศรีนะครับ เกมที่4นะครับ ช่วงที่สถานการณ์เซียนจากหนองกรุงศรีก็นำเซียนจากบรบืออยู่ นะครับ เสมอ1ชนะ1ใช่เปล่า อันนี้เกมที่4นะครับ เกมที่4เป็นการล้างตาจะล้างได้ไหมนะครับ แต่ว่าดูแล้ว น่าจะล้างได้น่าจะนะครับแต่ดูก่อน ล้างตา <coughs> โอ้
กิน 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 เข้าฮอต เข้าฮอต เข้าฮอต
ตึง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  ตับ ตับแหม โอ้เอางั้นเลยเหรอ อือหือ ชับ ชับชับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เรียบร้อยเหรอ เดี๋ยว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 ดิ เออ นี่เกมที่สี่ใช่ไหมเนี่ย สงสัยจะต้องเป็นฝ่ายชนะนะมั้งเจอน้องกรุงศรีน้องกรุงศรี ครับเนี่ย <laughs> เรียบร้อย กับตาที่สี่นี้น้องกรุงศรี ขึ้นนำ อืม ออก ออกออก เกมสุดท้ายไฟท์ล้างตา อืม อืม ถ้าจะพูดถึงเรื่องเกมนัดนี้แล้วนะครับ ก็ เห็นอยู่นะครับว่า เซียนจากหนองกุงศรี นะครับ มาแล้ว2-0เห็นไหม อืม อืม อืม
เก็บเงิน
อืม
เที่ยงนี้นะว่าสิใหญ่ไปให้ละเด้ มีสีแดงอยู่อันนึงอยู่อันยังไม่ได้แกะแต่ว่าให้
อืม ชับแม่
เฮ็ดอันนั้นไว้ก่อนว่าแนวเพื่อไว้ตัดผ้าไอ้
อืม
เสียดายเนาะ
ชับ ชับ อ่อนไว้ตัวนี้ คิดว่า ออกไปหากินออกไปหากินตัวนี้ อยู่กับที่ทำไม ออกไปทำงาน ออกไปทำงาน
โอ้ยบ่ซั่นนั่งบ่ได้แล้วนะนั่งคือเรือน่ะ
ออกไปทำงาน
บ่ได้เลยเด้เดี๋ยวนี้น่ะตั้งแต่เส้นอันหม้อรองกระดูกเนี่ยขนาด ก้ม ก้มนี้ก็ยังงอขาดทางบิดๆเลยเด้เหรอ
ออกไปทำงาน
ธรรมดาเลยเดี๋ยวนี้น่ะ ก้มมัดก้มไอ้
ไปทำงาน
ก้มเข้าทำงานมาเบา ใช้กำลังค่าบ้านบ่ได้เลยเดี๋ยวนี้นะ
เออ
โอ้ยควานหมดเลย
ชับ
ปรึ๊บ
อืม
อืม ทีนี้พักหลังๆนี้ฉันก็
ชับ
นั่งนั่ง
นิดหนึ่ง รอนิดหนึ่ง
แต่ก่อน
ใจเย็น
ยังได้ข้าง
ใจเย็น
นั่งได้สองข้าง เออนี่ แต่ก่อนนี่โอ้ยนั่ง
รับ
อันเข้าหนึ่ง
อ้าวไป
เดี๋ยวนี้นั่งได้แล้ว
ไอ
รับ
ไปใส่กัน
รับ
จะไปใส่เอ่ยจะไปใส่เอ่ย
นั่งมือละเล็กละน้อยนั่งมือหูมันค่อยยางออกยางออก
ชับ ชับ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  จบเกมที่ 5 เซียนจากหนองกุงศรีเอาชนะเซียนจากกระบือด้วยสกอร์ 3-2 ล้างตาสำเร็จครับ